สวัสดีครับผู้ติดตามนะครับช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับวันนี้ นะครับผมก็จะตัดนะครับ ต้น มะขามนะครับที่ เมื่อคลิปคลิป เมื่อประมาณสัก เดือนกว่าๆแล้วมั้งนะครับเขาตอนนี้ รากที่เสียบ ไว้อะมัน มีรากฝอยออกมาแล้วเดี๋ยวพาไปชมครับเดี๋ยวจะได้ทำการตัดเลยนะครับ นี่นะครับ ที่ทำการเสียบรากไว้นะครับ เขาติดแล้วนะครับโอ้ย ลำบากนิดนึง เออเออเออ เนี่ยครับ เนี่ย นี่ครับ พอดี มองไม่เห็นนะครับ เนี่ยรากเขาออก เริ่ม มีแตกออกมานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ แสดงว่ารากเขาเริ่มเขาเดินแล้ว <coughs> ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้ทำการตัดเลยนะครับอันนี้ นะครับ ตัดเพื่อลงกระถางนะครับ เสียบรากก็ ง่ายนะครับ รอไม่นานได้ผลชัวร์แน่นอนนะครับ นี่ เดี๋ยวค่อยเลือกกิ่งใหม่ นะครับแตกแตกเยอะเหมือนกัน นี่ไม่ได้เข้าลวดไว้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราตัดเลยครับ ผมจะไม่ถ่ายตอนตัดนะครับมันตั้งกล้องไม่ได้นะครับเดี๋ยวดู พื้นที่ ตั้งกล้องลำบากครับ เดี๋ยวไปดูตอนตัดเสร็จแล้วเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ตัด มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมได้ริดใบ ที่ ด้านล่างเนี่ยออกไปนะครับมันมีอยู่หนึ่งรากนะครับที่มันไม่ติดนะครับ เกิดรากรากนี้นะครับ ต้นนี้ไม่ติดนะครับส่วน อันอื่นเนี่ย เนี่ยนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็ติดนะครับ เนี่ย นี่นะครับ เห็นไหม มีอยู่หนึ่งรากที่ไม่ติดนะครับ รากนี้ก็ติดนะครับเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวก็ จะเสียบซ่อมไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ติดนะครับ อันนี้เดี๋ยว หารากมาเสียบซ่อมไปเลย นะครับ อันนี้ก็ เข้าลวด หาหน้าไม้ เดี๋ยวเอาทางนี้ เอาด้านนี้เป็นหน้าไม้ดีไหม <laughs> น่าสนใจอยู่นะ ดูว่าจะเอาเลี้ยงต้นนี้ไป นี่ครับเลี้ยงเดี๋ยวตั้งกิ่งนี้ขึ้นไปดีกว่า ครับดัด ดัด อืม นี่ก็น่าจะเข้าทีดีนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ทำการตัดแล้วก็ เอาลงกระถางชำเลยนะครับ หารากมาซ่อมด้วยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ซ่อม รากที่มันไม่ติดนะครับ สำหรับ มะขามเสียบรากนะครับ เสริมไปสองรากนะครับ เพราะมันตรงที่อันเก่า มันมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลยต้องเปิดแผลใหม่นะครับทำเพื่อเสริมรากลงไปนะครับ นี่ก็ เอา ไว้ ในที่ร่มลำไรนะครับ เดี๋ยวเรา แล้วก็ มาคอยติดตามกันนะครับว่า มะขามตอนเนี้ย จะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์แล้วก็กดติดตาม ช่อง Fighting Fish ชลบุรีด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ